ใจก็ต้องคิดถึงกลยุทธ์ ที่เราฝึกมาอันดับแรกว่า ปะทะหน้ายังไงใช่ไหมครับปะทะด้านข้างซ้ายข้างขวาที่เราฝึกมาเราจะต้องรู้ตำแหน่งที่เรา คนเห็นก่อนจะต้องยิ
ยิงก่อน
งก่อนแล้วก็ตะโกนปะทะหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีนี้ปีก
เพื่อให้ ข้างหลังเขาได้รู้ว่ามันอยู่ข้างหน้าแล้วเราก็กระจายออกทางข้าง
ซ้ายปีกขวาดูเลย
ดำเนินกลยุทธ์ตอบโต้เข้าไปครับทุกคนจะรู้หน้าที่ถ้าปะทะหน้า
ครับ รู้หน้าที่เองครับ
จากที่เดินแถวตอนอย่างเงี้ย
อัตโนมัติครับ
ไอ้ข้างหน้าถูกยิงเข้ามาเงี้ยเห็นว่ามันจากข้างหน้าเนี่ยทิศทางข้างหน้าเราจะบอกเลยปะทะหน้า ไอ้ส่วนข้างหลังเราจะกระจายออก
อันนี้ก็ข้างหลังก็
ปีกเลย
เป็นหน้ากระดานครับ
ซ้ายขวาออกอัตโนมัติครับ
แล้วก็ปรับกลยุทธ์
ตั้งแต่คนที่หนึ่งถึงคนที่เท่าไหร่ก็จะไปเขาก็จะรู้ครับ
ตอบโต้ ยิง ฮะ ฮะ แต่ภูมิประเทศนั้นอาจจะแบบลำบาก ไม่เห็นตัวกันขนาดนั้นหรอกแต่เรารู้แต่เราก็ต้องยิงข่ม
ครับ
โดยอัตโนมัติเลย
เข้าไป ครับ
ใช่ครับอัตโนมัติ
แล้วก็สังเกตมันอยู่ตรงไหน ถ้าเป็น มีประกายไฟตรงไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องสังเกต
เป็นกลางคืนอะไรนะ
ครับครับลักษณะนั้น
ครับ
กลางวันก็ฟัง
กลาง
ฮะ
เสียงเอา
วันเสียง
ครับ
ถ้าเรามีสติเราก็จะตอบโต้เขาเขาก็จะ
เสียงขึ้น
อาจจะไม่ลุกเราต่ออาจจะถอย ว่าเราพร้อมปะทะอะไรอย่างเงี้ยครับ ลักษณะนั้นแต่มันก็ตกใจครับครั้งแรกรับรองครับ
ทุกราย
ทุกคนมันจะต้องมีบทเรียนครั้งแรกใน
<laughs>
มีแน่
ชีวิต